เป็นคริสต์มาสธีมนะ จัดตกแต่งแบบมี snow แล้วที่นี่นะเขามีโรงงานช็อกโกแลตด้วย ว้าว ดูสิคะเจ้าหญิง Frozen กลายเป็นปลาแล้วนะคะ <laughs> โอ้เขาชื่ออะไรคะเขาชื่ออะไรซานดา
Santa.
ว้าว อยากเล่นแต่ว่าก็ห่าง daddy ไม่ได้ เข้ามาในนี้หนาวมากเลยค่ะ ดูสิหิมะเต็มเลย Are you cold honey?
Yeah, I'm freezing.
<laughs> ฟิลลี่เหนื่อยหรือยัง ง่วงหรือยังคะ ฟิลลี่กลัววิ่งหา daddy กลัวคนนี้น้องกลัวมากเลยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ EdenVallay นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ไว้จัดเลี้ยงใช่ไหม
ไว้จัดงานเลี้ยงแล้วก็ที่นี่ตอนนี้ก็เป็นคริสต์มาสธีม
อ๋อ มีเป็นคริสต์มาสธีมนะ จัดตกแต่งแบบมี snow มีต้นคริสต์มาส มีซานตาคลอสเนาะ
ใช่แล้วก็มีอาหาร
เออ มีอาหาร
มีลานการแสดงโชว์มีเมจิกใช่
อ๋อมีโชว์ด้วย โอเค
ใช่แล้วก็ภูเก็ตสไตล์
โอเค เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆ ว้าว ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วที่นี่นะเขามีโรงงานช็อกโกแลตด้วยที่เราผ่านมาตอนแรก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตัดภาพให้ดูโรงงานช็อกโกแลต ซึ่งแบบทำช็อกโกแลตน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยอยากซื้อช็อกโกแลตอ่ะ ว้าว ว้าว It's cool. ไปฟิลลี่เดินเข้าไปเลยค่ะ นี่ทางเข้า
อ่ะไปเร็วเดินเข้าไปเลย
ฟิลลี่เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย โอ้ยวันนี้เขาธีม Frozen นะคะ แต่ฟิลลี่มาในธีม Ariel <laughs> แต่ไม่เป็นไรสีฟ้าๆเหมือนกัน เราเป็นเจ้าหญิง Frozen ภาค Under the Sea เอาฟิลลี่เดินไปเลยค่ะ เดินไป ว้าวดูเขาตกแต่งสวยมากเลยอ่ะ
ไม่เหมือนอยู่ภูเก็ตเล
เออมามิกลัวเหยียบหางฟิลลี่จังเลย
ย
โอ้ยนั่นมี bouncing castle ให้เด็กเล่นด้วย ดูสิคะเจ้าหญิง Frozen กลายเป็นปลาแล้วนะคะ <laughs> ไม่เดินแล้วว่ะ
อ่ะเร็วนี่เดี๋ยวม้ามา
สวัสดีค่ะ ว้าว <laughs> คนนี้เอลซ่าใช่ไหมคะ
Hey, okay, okay.
<laughs> Let it go ก็มาค่ะ ฟิลลี่ดูเอลซ่ามีของเหมือนฟิลลี่เลย ฟิลลี่ดูดูดู bubble ฟิลลี่ไม่ต้องกลัวลูก Uncle Chef
Prost. Prost.
นี่นะคะ อาหารเขาก็จะมีหลายอย่างมาก โอ้มีลาบ อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ยของหวาน อุ้ย มีลูกชิ้นทอดนะคะ
เจ็บไหม
ลาบหมู ส้มตำ เชฟไม่ทานอะไรเหรอคะ
ยังครับเนี่ยครับดื่มนะครับ
โอเค คนนี้นะคะเป็นเชฟหน่อยนะคะ เจ้าของร้านสวยอันโด่งดังเชฟกระทะเหล็กนะคะ All I want for Christmas is you โอ้โห กินผักเก่งอีกแล้วไหนไหนจะกินแล้ว
ไหนกินโชว์หน่อยกินแรงๆสิ
โอ้
งาน
<laughs>
All the time.
Don't want a lot for Christmas. There's just one thing I need. Don't care about the present. <laughs> Bubble. อ๋อซันต้าไปแล้วอะลูกมามิถ่ายไม่ทัน <laughs>
พี่อ้าวฟิลิ
เอ้ย bye bye ซันต้า ฟิลลี่เรียกซันต้าด้วย อุ้ยซันต้ามีขนมให้ด้วย What do you say? Thank you. <laughs> Thank you. Bye bye. <laughs> โอ้ <laughs> Bye bye แล้ว bye bye <laughs> เขาชื่ออะไรคะเขาชื่ออะไรซานจา <laughs> นี่ตรงโน้นเขาก็มีซุ้มเล็กๆนะซุ้มอาหาร โอ้ยได้ปีโป้ด้วย จะกินเหรอให้ daddy แกะให้ เขาให้กัดลูกปีโป้เขาไม่ได้ให้เลียกัดเลย <laughs> กัดเลย <laughs> เฟลลี่อยากเอาหน้าไหน เอาแอนนาไหน นี่เอาอันนี้ไหมอันนี้นะ สวยนะ โอเค ไป โอ้โอ้ตัวแข็งเลยไม่ต้องแข็งลูก <laughs> relax relax ต้องให้ daddy อยู่ใกล้ๆ <laughs> ว้าว
โอเค let's go โอเค
สวยจังเลยยัง <laughs> โอ้ สวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลย ว้าว ว้าวอุ้ยมีติดอะไรด้วย ว้าว ว้าว Very pretty.
Schön stillhalten.
สวยมากเลย You like it? ชอบไหมคะ ชอบไหมสวยไหม ขอบคุณค่ะแล้ว <laughs> She wanna go on the bouncing ball. ฟิลลี่อยากไปเล่นนานๆไม่ไหวแล้ว เอาไปเลย
Alles gut. Ja.
<laughs> อยากเล่นแต่ว่าก็ห่าง daddy ไม่ได้ <laughs> Jump, jump, jump.
Kann nichts passieren hier. Da kannst du hinfallen, mein Schatz, da passiert nichts.
Happy birthday to you. เอาร้องร้อง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to
To you. ว้าว เย้ถ่ายรูปด้วย อันนี้อันนี้วิดีโอ กินไปค่ะวันนี้ โดนัท frozen นะคะ อืมอืม เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ โอ้โห <laughs> ทำอะไรอ่ะ ดูด ดูดแต่สีฟ้าๆใช่ไหม <laughs> มีบ้านขนมปังด้วยฟิลลี่ไปดูบ้านขนมปังเข้าไปดูบ้านขนมปังเห็นไหม นี่ตอนนี้เขาก็แบบแต่งธีมคริสต์มาสนะคะ โอ้ยว้าวมีหิมะด้วยอ่ะ ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย <laughs> เอ้ยเอ้ย <laughs> It's not for you. <laughs> นี่นะคะถ้ามาปกตินะคะก็จะมีซุ้มขายอาหารนะคะ ว้าวพี่ตายแล้วหนาวมากเลย เข้ามาในนี้หนาวมากเลยค่ะ ดูสิหิมะเต็มเลย Are you cold, honey?
Yeah, I'm freezing.
<laughs> ดูสิหนาวเหงื่อแตกเป็นเม็ดเลยอ่ะ หนาวไหมคะ เข้ามาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาออก เดี๋ยวมามีเคาะทรายออกให้ เอ้ยเคาะหิมะออกให้พูดผิด <laughs> หนาวไหมลูก หนาวไหม <laughs> ฟิลลี่ค่ะ <laughs> ทำไม snow เข้าเท้าเต็มเลย <laughs> คือที่นี่เขาตกแต่งสวยมากค่ะ คือเข้ามาแล้วแบบได้กลิ่นไอแบบอยู่คริสต์มาสจริงๆนะ แบบมีหิมะขาวอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีแบบซื้อบัตรให้เข้ามานะคะ แล้วก็ข้างในก็มีซุ้มอาหารเป็นซุ้มๆ ให้เรามาซื้ออาหารทานได้ คือบรรยากาศดีมาก นึกว่าอยู่เมืองนอกอ่ะ แล้วก็อันเนี้ยไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้มารีวิวนะ อันนี้เรามาเที่ยวแล้วก็คือได้เชิญมาไม่ใช่ได้เชิญ ไม่ได้รับเชิญหรอกแต่ว่าติดสอยห้อยตามมานะคะ ได้มาวันเกิดเจ้าของที่นี่นะคะ ก็เลยแบบเออโปรโมทสถานที่ให้ด้วยแต่จริงๆ สวยมากๆยังไง ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ มาถ่ายรูปสวยๆ ได้แบบ feel คริสต์มาสจริงๆ เนาะ
Den mache ich am Platz raus, ja, wenn wir da sind am Platz.
<laughs> Tell me if you really want me. <laughs> Love never felt so good. <laughs> ง่วงนอนแล้ว ใช่ไหมง่วงนอนแล้วใช่ไหม งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แต่เรายังมีอีกหนึ่งงาน
Bye bye ค่ะฟิลลี่ นางเงือกได้กลับแล้วหลังจากได้ say goodbye หลังจากงาน
<laughs> เดี๋ยวมีงานวันเกิดอีกหนึ่งงานที่ต้องไปค่ะ <laughs> เป็นงานวันเกิดของเชฟหน่อยร้านสวย ก็แวะไปสักหนึ่ง drink นะคะเพราะฟิลลิ่งง่วงนอนแล้ว ร้านที่สองที่จะมาก็คือร้านสวยเชิงทะเลนะคะ ใครมาภูเก็ตต้องมาทานนะคะ เป็นวันเกิดเจ้าของร้านนะคะ เอามาค่ะ เอามาค่ะฟิลลี่เหนื่อยหรือยัง ง่วงหรือยังคะ โอเค ไม่ง่วงเดี๋ยวเต้นไหม เดี๋ยวอยากเต้นอีกไหม
อยากจะปาร์ตี้
อยากเต้นอีก โอ้ party girl นะเนี่ย Are you a party girl? Yeah. ฟิลลี่บอกอยากกิน lobster ใช่ไหม นี่วัน <laughs> วันเกิดเชฟปีนี้เขาเป็นธีมคอควายค่ะ
Ja, was denn? Oh, guck mal da, eine Krabbe. Ne? <laughs> Lobster.
<laughs>
Hm? So wie der Papa manchmal auch.
You wanna eat lobster?
Ne?
Yeah. <laughs>
Njam, njam.
Yum yum <laughs> กินไหม
ไก่ไหมครับกินไก่ไหมฮะแป๊บนึงเนี่ยสุกแล้ว
พี่นะคะต้องเรียกพี่เชฟนะ
พี่เชฟนะพี่เชฟ
พี่เชฟค่ะพี่เชฟ <laughs> หลานเดินหาอยู่มันจะหานักเคสอ่ะเต้นกับนักเคสแล้วเออเออเออ จริงๆแล้วงานเมื่อกี้ก็อิ่มแล้วนะคะ แต่ว่ามาร้านสวยอาหารอร่อยขึ้นชื่อก็ต้องกินอีกนะคะ นี่เดี๋ยวเรากินซีฟู้ดดีกว่า
ฮะ
อ่าเชฟกระทะเหล็กของเรานะคะ
กินเนื้อเปล่า
อันนี้ลูกชิ้นค่ะกินเลย กัดเลย ลอยไม่ลอย
เลย
อืมโอ้ยอร่อยไหมคะ อร่อยเนาะฝีมือเชฟอร่อยนะ
ร้านสวยร้านสวยอร่อยไหม
อร่อยไหมร้านสวย
อร่อยมาก
อ๋อ
กอดหน่อยกอดหน่อย
อากาศโคลา
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่แมว เห็นไหมข้าวเชฟอร่อยกินไม่หยุดเลย อร่อยใช่ไหมคะ กินไม่หยุดเลยเนี่ย คึกมากอ่ะ ฟินลี่กลัววิ่งหา daddy กลัวคนนี้น้องกลัวมากเลยอ่ะ ฟินลี่กลัวกระโดดหา daddy เลยดูทำไม ดูทำหน้า ฟินลี่ไม่ต้องกลัวลูก
He's a buffalo.
อ๋อ because he's a
He's a buffalo.
Ein Buffalo, der ist angemalt, angemalt
buffalo
It's a buffalo.
ist der.
เขาทาหน้าสีดำ
ฟิลิปเอาแมวสีฟ้า
อะไร
อ่าใช่ใช่
โอเค
high five อ่า
อ่า ร้านสวยอร่อยที่สุดค่ะ
Tenderloin, you're not gonna make it.
อ่าเชฟหลอกอะไรเด็กหลอกอะไรเด็ก
I have some banana.
อ๋อเชฟหลอกเด็กไปด้วยอ่ะฟินลี่อ่ะใจง่ายนะลูกนะ โอ้โห จูงไปเองด้วยจ้า ไปละ โอ้โห เชฟหลอกมาก็เอาไม่ไม่ไปแล้วไม่ไป โอเค อ่ะ อะไร จะให้หมามีไปด้วยอีก โอ้โหโอ้โหอ๋อไปไป
อยากไปอยากไป
อยากไปนะ ไปเดินไปหมามีตามไปข้างหลัง อยู่กับพี่นิกกี้ไหมอยู่กับพี่นิกกี้ไปไหมเอาไปไหนแล้วอ่ะเอา
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ดู
นี่แหละมีพาสปอร์ตเยอรมันนะ
อ่ามีพาสปอร์ตเยอรมันเจ้าของกิจการในอนาคต
เออ เออดอยดอย
เราต้องเชื่อมสัมพันธ์กันไว้ลูกอ่าหนอร้านสวยนะคะ
อ๋อเห็นเรียบร้อยร้านเลยโอ้ ไม่ต้องกลัวหรอกกลับบ้านก็ยังร้องอยู่ You can sing at home.
Moment the video, I'm sure she's still alert.
หนึ่ง
See the daytime she feels so sleepy
มี คนยังอยากปาร์ตี้
because her body.